ครับ นักวิเคราะห์ทอม ลีออกมาเปิดเผยหาก SEC อนุมัติสปอตบิทคอยน์ ETF ราคาบิทคอยน์อาจแตะ 180,000 ดอลลาร์ ทอม ลี นักวิเคราะห์ กล่าวว่า มีปัจจัยตัวหนึ่งสามารถกระตุ้นให้ราคาของบิทคอยน์แตะหลักแสนดอลลาร์ได้ ในการสัมภาษณ์กับ CNBC ลีกล่าวว่า ความต้องการบิทคอยน์อาจพุ่งสูงขึ้นหาก เมื่อกองทุนสปอตบิทคอยน์ ETF ได้รับการอนุมัติในสหรัฐอเมริกา โดยสำนักคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกา SEC หากสปอตบิทคอยน์ ETF ได้รับการอนุมัติ ผมคิดว่าความต้องการในบิทคอยน์จะมากกว่าอุปทานรายวัน ดังนั้นราคาที่ชัดเจนมุมมองของเฟด ซึ่งเป็นนักยุทธศาสตร์ด้านดิจิทัลของคริปโตของเราคือมากกว่า 150,000 มันอาจจะไปเหยียบที่ 180,000 ด้วยซ้ำดอลลาร์นะครับ ย้ำว่าต้องเป็นสปอต ETF ในสหรัฐอเมริกา เนื่องจากสปอต ETF ได้รับการอนุมัติแค่นอกสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ราคาของบิทคอยน์นั้นอยู่ที่ 26,600 ในขณะที่เขียนและจะต้องปรับตัวขึ้นระหว่าง 467 46,000 467,580% เพื่อให้ถึงเป้าหมายคาดการณ์เอาไว้ ในแง่ของราคาสปอต ETF ไม่ได้รับการอนุมัติในสหรัฐอเมริกา ลีกล่าวว่า ยังมีขาขึ้นอยู่ เนื่องจากการฮาล์ฟวิ่งในปีหน้า ดังนั้นอุปทานของบิทคอยน์จะลดลงอีกครั้ง ราคาของบิทคอยน์ก็อาจจะเพิ่มขึ้นจริง แต่มันอาจจะไม่แตะ 6 หลัก เหมือนถูกหวยนักขุดสายโซโล่รายหนึ่งขุดเจอบล็อกรับทรัพย์ 6.25 BTC มูลค่ากว่า 5 ล้านบาท นักขุดบิทคอยน์รายหนึ่งมีอัตราขุดซึ่งเขาประสบความสำเร็จในการขุดด้วยตัวคนเดียว ส่วนใหญ่มักเรียกนักขุดประเภทนี้ว่าโซโลไมน์ การขุดชนะบล็อกในครั้งนี้ทำให้นักขุดบิทคอยน์ได้รับรางวัลเป็นจำนวน 6.25 บิทคอยน์ คิดเป็นมูลค่ามากกว่า 160,000 ดอลลาร์ในราคาปัจจุบัน การขุดบิทคอยน์แบบโซโลนี้ ความเป็นไปได้ยากที่จะได้รับรางวัลการขุด เนื่องจากนักขุดแบบโซโลเป็นขุมพลังในการประมวลขุดน้อย เหมือนว่ามีที่ระดับความยากในการขุดปัจจุบันมันต้องใช้เวลา 7 ปีถึงจะขุดเจอบล็อก ที่ค่าความยากแตะ ATH ที่ 52.39 นักขุดสายโซโลได้รับรางวัลนี้ ไม่ได้เปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะอย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาว่าต้นทุนขุดค่าไฟที่ต้องใช้ในการขุด 1 บิทคอยน์เพียงอย่างเดียวนั้นอยู่ที่ประมาณ 22,000 ดอลลาร์ ในตุรกีและ 46,000 ดอลลาร์ในสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้การขุดบิทคอยน์ ต้องทำในประเทศที่มีค่าไฟต่ำจึงจะสามารถทำกำไรได้ จากรายงาน ของ bitcoin.com พบว่าประเทศที่ต้นทุนต่ำที่สุดพบการขุดบิทคอยน์ได้แก่ เลบานอน อิหร่าน ลิเบีย เอธิโอเปีย และ คีร์กีซสถาน ตามข้อมูล ของคอย อย่างไรก็ตาม การขุด BTC อาจยังไม่มีประสิทธิภาพในประเทศเหล่านี้เนื่องจากปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน และการขุดเสถียรภาพในการจ่ายค่าไฟด้าน ของ Binance ได้แชร์ข้อมูลต้นทุนการขุด BTC ในประเทศที่มีต้นทุนต่ำเหล่านี้ และกล่าวว่าเป็นเรื่องปกติที่คนในภาคเหล่านี้จะขุด BTC ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่คาดคิดหลังจากแพลตฟอร์มวิเคราะห์ ข้อมูลบล็อกเชนได้พบ ทำธุรกรรม ของ Ethereum Address หรือ Ethereum ที่ทำการขุดขึ้นมา ก่อนการเปิดตัวหลังจากหลับใหลนานกว่า 8 ปี โดย Address ดังกล่าวได้มี Ethereum อยู่ที่จำนวน 191 ETH ซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ 317,724 ดอลลาร์ ซึ่งการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากวงการคริปโตทั่วโลก เป็นสิ่งที่เรียกการได้มาของเหรียญคริปโต การขุด และการแจกจ่าย